คดีนี้ไปดูเรื่องลับๆที่ไม่ลับของสามี
ผมร้อยตำรวจตรีวิชิตอรัญภูมิ ข้าราชการบำนาญสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้ชายคนนี้ก็ไปหาผู้หญิง
เจ๊คนนี้ได้รับทราบข่าวมาว่าผัวพาเมียน้อยมาเลิงร่าอยู่ในโรงแรมนี้ครับ
โอ้ คาดังคาเขา แกอย่าอยู่เลยนะแกทำนี้ได้ไงแกเอาแม่น้อยมาดันกกในโรงแรมแกตาย
ใจเย็นน้องใจเย็นถ้าน้องรู้ความจริงแล้วน้องจะไม่โกรธ
อีตาบ้ามีเมียน้อยอยู่คาตาเงี้ยจะไม่โกรธได้ยังไง
ไม่โกรธได้ไงนั่นอะผู้หญิงหรือเปล่า
ผู้หญิงแต่พี่ยืนยันว่าถ้าน้องเห็นหน้ามันแล้วน้องจะไม่โกรธ
ไม่โกรธได้ไง
จะไม่โกรธได้ไงวะงงว่ะ
จริงๆอ่าน้องดูสภาพมันดิดูดูดู
เฮ้ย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 นั่นมันเมียน้อยหรือว่ากระป๋องนมโดนทุบวะเนี่ยยับยูยี่มาเลยเฮ้ย
นี่อะไรเนี่ย
ดูสิมันแก่ขนาดนี้ยังคิดจะมีอะไรกับพี่อีกโอ้โหเหี่ยวย่นหนังยานเฮ้ยขยะแขยงเวลาเดินเนี่ย
เฮ้ย ยายโกรธยายโกรธยายโกรธแล้วเฮ้ย
มอง พี่บอกแล้วถ้าน้องเห็นหน้ามันแล้วน้องจะไม่โกรธ
โกรธโกรธ
แตก
เฮ้ยมีด
ตาย
น้องช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วย
ได้
เอ้าโอ้โห
ตายตาย
โอ้ยสองประสาน
เนี่ยน้อยหาให้แก่กว่ากูเลยตายไม่ไหวตายเลย
เออก็จริง
ไม่ไหวกูเลย
โอ้งานนี้ต้องชมทุกคนเมียน้อยแก่ดีเมียหลวงก็มือหนักดีผัวก็ทุเลศดี
มาถึงก็ด่า ด่าใหญ่ภรรยาก็เลยรู้ว่าผัวตัวเองเนี่ยไปติดคนแก่
น้องเคยได้ยินคำนี้ไหมรักออกแบบไม่ได้
ขอขอบคุณร้อยตำรวจตรีวิชิตอรัญภูมิข้าราชการบำนาญสำนักงานตำรวจแห่งชาติเจ้าของเรื่องมีกิ๊กแก่